หนิงอยู่กับเอเวอเรสต์ขับเคลื่อน2ล้อค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ต ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 1,484,000 เรียกได้ว่าแต่งออกมาดูหล่อแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไฮไลท์ของเขาค่ะอยู่ที่การทำสีใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นสีเขียวทหาร เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆเลยจอดที่ไหนทุกคนต้องมองเลยค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมเลยว่าเสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะทำเป็นทรงแรปเตอร์ค่ะทำสีเขียวเช่นเดียวกัน พร้อมกับไฟ 3 จุดค่ะครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟ LED ทรง C-cam คู่ตัวโรงงานค่ะชายด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่งเวกเตอร์ค่ะ อารมณ์เหมือนสเกิร์ตด้านหน้า fitting งานเนี้ยบงานสวยมากๆเลยนะคะทำให้รถเอเวอเรสต์คันนี้ดูดีมีมิติค่ะ ซุ้มล้อสีดำเงานะคะ มาคู่กันกับชุดแต่งเวกเตอร์ค่ะ ล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ ออฟเซ็ตลบ 24 นะคะ หน้าแม็กจะมีความหุบลึกเข้าไป สีดำเงาปัดขลิบสีเงินแบบนี้นะคะ รัดด้วยยาง oversize ซีรีส์ 33คูณ12.5 R20 ค่ะ ปีกนกปรับองศาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางที่สำคัญแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยค่ะ ด้านข้างนี้นะคะเน้นเรียบๆ clean ๆค่ะ โชว์สีสวยๆ นั่นเองค่ะ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟ signature อารมณ์แบบสปอร์ตคู่ตัวโรงงานเลยค่ะ ชายด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ สเกิร์ตด้านหลังนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าสวยดูดีเลยนะคะ มีดีไซน์แบบปลายท่อออกคู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมภายในค่ะ เปิดประตูมาดูกันเลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้ พร้อมกับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะ พวงมาลัย multifunction ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยค่ะ หน้าจอกลางนะคะ ขนาดใหญ่เลยขนาด 10 นิ้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto ค่ะ Wireless Charger มีครบพร้อมเลยนะคะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ให้พละกำลังสูงถึง 170 แรงม้าเลยค่ะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่าเอเวอเรสต์คันนี้แต่เอามาดูหล่อมากๆเลยนะคะ นอกจากความหล่อที่เขามีนะคะ ยังมีระบบความปลอดภัยเยอะแยะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแอร์แบ็กถึง 7 ใบนะคะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉิน สัญญาณเตือนเซ็นเซอร์ด้านหน้าและหลังนะคะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะคะ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบช่วยออกตัวขณะจอดบนทางลาดชันนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆทุกสัดส่วนทุกมิติเลยนะคะสำหรับเอเวอเรสต์คันนี้ค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีสันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีบรอนซ์สีเทา สีน้ำเงิน และสีพิเศษสีส้มเพิ่ม 10,000 นั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย ก็ออกฟอร์ดกับนุ้งหนิงได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่โทรมาพูดคุยกันค่ะที่เบอร์ 083 214 1218 save เบอร์อะไรขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ